สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตอนเช้าจ้า
ปลาลุงทำแม่
ก่อนที่ไปเกี่ยวข้าวซอยเอามาลามา เอาเฟืองซะก่อนพี่น้องเอ้ยมาขอเฟืองน้ำเอื้อย เฟืองไม่ใช่เสียง เพิ่นปั่นข้าวแล้ว
มันปักมันเม็ดเขา
มาให้งัวช่วงนี้บ่มีหญ้าให้งัวกินโอ
เรื่องไฟ้
ย
พอได้
ข้าวให้กันยังเคี้ยวลืมๆอยู่มันเป็นเดือนเพื่อสิได้เกี่ยวขนาดนี้นะ
พอได้เผาไป
ร้อนตับแตก
เอาคุณแก่ตอนไหน
โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โห มันไปฉี่อยู่ไสเดี๋ยวนะ
ใช้ละชงเอาไว้ใช้แหละ
ไปฉี่อยู่ไสเดี๋ยวนี้นะ
นี่
ฮะ
ผมเนี่ยว่าผม
อยู่ไส โอ้เฟืองเขียวเขียวนะเฟืองใหญ่เสีย
โอ้ยเรื่องแล้วครับเดี๋ยว
ให้นะน้องละน้องเออ เออใส่ได้เกิดนะใส่เหยียบน้ำใส่มาเถือกบ่แมน เปลี่ยนเออ
มาแล้วเสีย
เออถึกแล้ว
มันไม่ใช่แก้วเขาน้อยเดียวนี่
เออใส่ สวัสดีค่ะก่อน บอกเลขปลาลุงนะแม่เลขจะออกยังมันนี่หวยออกนะพี่น้องเอ้ย วันนี้รวยค่ะวันนี้จะถูกลอตเตอรี่ค่ะ
มันแน่เหยียบลง
ถ้ารุ่นกันวันนี้จะถูกเลขลอตลอตเตอรี่หกล้าน ถ้านับเงินโอ้ยเมื่อยเด้ ขี้งอด พอแล้ว
มันแน่เลยเหยียบเบิ้งให้
เอา
มาพี่
นี่เหยียบลงอยู่วะ
เทลงไปกล่องให้นะให้มันกินแล้วไปนะ
โอ้ยองใช่ไร
ใช่มึงไง
ยองใช่ไรกันเห็ด
ใช่มึงไง
มันโบอยากกินแล้วมันเหยียบยองเสียเพื่อนเลย
พี่น้อง
ขี่น้ำปลาดีเด้อมันได้ขายนี่
ไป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 คือไปขี้น้ำโอพู
ไปไปคือหน้าซีก็ได้
ไป
ฮะ
อัดประตูได้ได้ยังนี่
ยับกืออย่าฮื้อส่งไปได้นุ่ง มันจะโป๊ะ แล้วที่ตามไปบ้านอมราต่อพี่น้อง อ้าวย่างเข้าไปอีกอย่างนะ
เนี่ย
ไปไปขี้น้ำโอไป
คือมิ้นขี่ที่หน้าบ่จักนี่
อืม
ฮะ
มันเด้
มิ้นขี่ที่หน้าบ่จักนี่ ที่หน้าขี่บ่
แม่นั่นแหละ
ฮะ มา
ไปไป
ขี่บ่ให้ขี่รถน้ำได้ถ่ายขี่
<laughs> เหม็นเหม็น
โอ้ยจะเป็นงาน
ฮะ
นอกจากกู
เออยังสิคือกลับไปแว่เอาอยู่
ไปแล้ว
ไปแล้วสิขี่หน้าใดน่ะนะ
ขึ้นข้างหน้า
ขี่ทางหน้า ทางหน้าชงบ่ได้นุ่ง มาสวยมีพี่น้องเมื่อนี้นะคะสิว่าให้อีกแล้วค่ะ สิว่าคาดแต่ซ้ำเศร้าอีกแล้วค่ะ ไปเอาเฟืองเห็นเนาะเพื่อสิมาขนเฟืองแล้วอีก ค่ะ ใส่ละบุ คุณเพื่อไปเกี่ยวลัดทางนั้นก่อน เดี๋ยวไปเกี่ยวลัดทางนี้ก่อนนะคะ ทางนี้พระทัดเกี่ยวเหาะทางนี้ไป
แต่ว่าอันนี้
นี่เพิ่นนี่เพิ่นเพิ่นมาเหาะทางนี้ไปเนาะ
อ่าเขาเกี่ยวแต่บักไม้ไทย
เอาให้เสร็จ ได้สามสี่ห้าหกให้แล้ว <laughs> ใกล้สิขึ้นกินข้าวเที่ยงแล้วบ้า แบบว่าเมื่อนี้มากก็พอดีกินข้าวเที่ยงแล้วเฮ้ยถ้าเบิ่งค่ะ ว่าอัมราสิว่าให้พ่อเสี่ยวจังใดมื้อนี้เอาตุ้ยๆกับมาเด้อค่ะ
นายเคย
พุ่น ฝุ่นดิสินกันการนั่นดิ
มาเอี่ยงมาบ่
ไปยัง นั่นบ่
ใช้สิทธิ์เงิน
นั่นเด้นั่น
อ้าวมากับอาดบ่มาผู้เดียว
กับอาร์ตอ่ะ
มาผู้เดียวกับ
อาร์ต เอ้า
แม่นติ
ไปไปผู้แม่เสี่ยวสิว่าให้นะได้ <laughs> แม่เสี่ยวสิว่าให้เจ้าได้เฮ้ย เจ้าก็ยอมรับแต่โดยดีเด้ออย่าเถียงลางเด้อ อันว่าท่านขึ้นกินข้าวเที่ยงมาเนาะ
ว่าสิขึ้นแล้วเพิ่นผู้น้อยผู้นุ่มผู้ว่ามีแขกได้ว่าจะพาขึ้นสิเมา
ตุยๆกันมานะคะ
อ่ามือนี่มือยังเดียวเที่ยวตุ้ยๆกับมา
มิแต่สั่งเมาบ่
โอ้ยสูตรเกี่ยวเขาด้วย
สวัสดีจ้า
สูตรเกี่ยวเขาอะคะ
ว่าสิไปเห็นบดแม่แกงไปประมาณตอนแปดนางหัวเต้น
<laughs> ตอนแตดนางหัว พาดนำสวงสวรรค์ก็มี
มาเด้อฝากไว้ดี
แค่สั้นก็มาแล้ว
สวัสดีค่ะโอ้ย
สวัสดีค่ะก็เดียววัน
จนสิแล้ว
พากันนอนถ่ารวยเด้อพากันเว่ากับ
<laughs>
มื้อนี้นะพร้อมได้บ่แม่นอมรินทร์บริการในมื้อนี้
วันนี้พร้อมมึงเฮ้ยมึงพร้อมเลยบ่ กูพร้อมเลยได้
สองผัวเมียนี่คือมาตะเด็กตะเด็ก
<laughs>
โอ้ยปิดแน่ของไฟโคมนะปิดแน่ โอ้
ใช่
หาเสียงไก่พันโค
สวัสดีค่ะ
จักมาอีหยังบ่
โอ้ยเฮ้ยกับเพื่อนสิแล้วไปเอาเฟือง
มื้อหน้ามื้อหน้าอย่ามาดกป่านนี้อย่ามาดกป่านนี้เด้อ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 
เขามาแล้วเขาบ่ได้
ไปเอาเฟืองมาให้งูอะเฮ้ย
เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้นั่งเจ็บท้องเป็นเม้นบ่จัก
ไผ่
เธอนั่นเออนั่นเจ็บหัวเม้นอยากมาบ่
โอ้ยกินยาเลยนี่สามเม็ดแล้วนี่นะ
แล้วก็เรียกว่าเม้นออนน้ำเธออยากมา
อ๋อหลานสาวก็มานะคะ กับพ่อใดแน่ เอ้ยยอ
โอ้ยค่อยกันก็มานี่ก็ยังว่า
เออ
ค่อยออกไปอันนะ
แล้วก็สาวอาดนะคะ มื้อนี้พนักงานหลายบ่เพิ่มบ่
หาติจะมาเพิ่มอยู่
อ๋อ
แต่ว่าจะเหลเฮีย
ที่ไปตามจอกนี่
เจเลยเฮียไปใส่ ฮะ
ไม่ว่ามึงสิอุบอิบ
อุบอิบ เออเอออย่าปาก
เฮ้ยมื้อนี้ก็อยากถือห้อยซื้อรถเลี้ยงงูเหลือม
อันนี้ของ
อ้ายนี่เข้าได้อันนี้ทุกคน
เฮาได้อันนี้
เขาได้สิน
อย่าอย่าไปตกใจเด้อว่ามันอันเหียนมันเขาก็ตัดเขาก็นั่นเอาคือเก่า
อ๋อ
มันเพิ่นสุดสุดท้ายเลือเลือก
ว้าวแม่นี่
ก็งามแต่ว่าตะกี้อามาลาสิเอาพื้นนี่แล้ว
แต่ก็ยังงามอยู่
เหลือเลือกกูฉันขอบคุณเอื้อยเพิ่นนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะนะอุ้ยขอบใจหลายๆเด้อ
แม่สาววาน น้องสาวสุดที่รักค่ะ
ได้สินแล้วเดี๋ยวเราสิไปตัดมาใส่ ไว้ไปงานดอกงานแต่งไผกระบอก
ไป สิไปตัดน้ำไม่ยเมาบ่ เอามาเล่าจะไปไม่ยเมาบ้านนี่ดิ
โบเฮาสิไปตัดอยู่บ่นะคำ
เหรอก็เออเนาะน้ำเพื่อนอันนั้นก็งาม
ป้าไม่อีกแล้วนะวะ
สองผ้าป่าใส่เฮ้ยไปไหนเฮ้ย แล้วเดี๋ยวว่ามาสวยนะวันนี้นะ
ว่าเป็นยังมาที่เจ้าปานนี้
นะ
เที่ยว
เอาโอ้ย
ฮะ
มีคนหักเพลง สองผัวเมียเจ้า
โอ้ยบ่ต้องกิน
โอ้ย จะจะตบปากเจ้าไหน
วันนี้สิรวย
มื้อนี้มือรวยเฮาสิรวยเงียบเงียบ
โดยโดย โดยเออแม่นแม่นแม่เสี่ยวโดย
โอ้ยเฮ็ดบุญน้ำละพันสองพันนี่สิเป็นหยัง
อืม
สินับเงินซอยดอก
แม่เสี่ยวเบิดหันบ่ เบิดหันบ่
แม่นแล้วสองผัวเมียเจ้า
มันน้อยไปบ่อ
มันก็พือดีรวมเงินนั่นแหละ
ม
มาบัด
บ่ต้องว่าน้อยว่าใหญ่ดอก
มาแล้วก็ได้บัตรเติมเงินรถพี่น้องเอ้ย
อ๋อเฮ้ยเบิ่งแน่
ได้บุญได้บุญ
อืม
จะแม่นแม่เสี่ยวเรามาก
สาธุนบเอานะแม่
รวยมื้อนี้รวยรวย
หาซ่อง
แน่แน่นอนค่ะสี่โมงหูเรื่องพี่น้องมัน
เฮ้ยเฮ้ย กูมึงกับกูเฮ้ยสิรวยแบบนี้มึงห้ามปากนะมึงถือก็ห้ามปากนะเงียบ
เนาะ เนี่ย เซยอยู่เนาะ
เฮ้ย หกล้านกับไส้สั้น
นี่
ปีละล้านพอ
บุญหยังนี่
ปาดคือสิใส่ลายแต่เฮ้ย
หกปีกับพอดีเฮากับพออยู่โดนดอกเฮ้ยเงินบ่ละ
เฮาคือสิใส่ อ้ายจ้าอันนี้คือความหวังค่ะเออ
บ้านหน้าดู
อืมบรรดาดูเห็นอย่างเฮ้ย
สังฆทาน
สังฆทานห้องเฮียนนะ
มันนี่เด็กเขาเขียนว่าบุญ
เฮ้อ <laughs> ถ้านับเงินยังเป็น หุบเฟืองขอเฟืองข้าเจ้ามาให้งัว บ่ได้แม่นห้องเฮาเมิดเฮ้ยมันเว้าหยอก
โอ้แล้ว ก็ไว้นี่
ห้องเฮาน่ะบ่เกินเครื่องซอง เฮาสิใส่ยังลวงลาย
เออกระแบงครึ่งเลยวัดครึ่งนึง
อืม วัดครึ่งนึงแล้วก็เฮา
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวะ
ไปไปไปผูกไปเกี่ยวทางไหนทางมา ไปสัมภาษณ์แม่ใหญ่ตุ้ยตุ้ยซะก่อนมื้อนี้เราใส่สินการได้มาเดิน
เรามาแบบ
เกี่ยวข้าวนะ
เสือแล้วนะนะ
เรามาแบบ เรามาแบบแฟชั่นได้มือนี่ บัตร
เสื้อร่างเนี่ยอยากอยากคือเสื้อกันเสื้อกักเสื้ออันอหยังก็
บัตรเสือเฮาบ่เพียงมีบ่เฮาตัวใหญ่
ก็เพชรเจ็ดสี
บัตรเข็มขัดเพิ่นนะ
มามื้อนี้เกี่ยวเป็นสองกลุ่มเลยนะพี่น้องเอ้ย
คัดน้ำ
ขาไล่
สามกลุ่มเลยเจ้า
อืม งวยถือมื้อแรกนี่ก็ขึ้นมื้อแรงแล้วแหละ เออ อยู่หยัง ซ้ำเข่านะไผเกี่ยวก็ได้แต่ว่า มันจะเกี่ยวก็ตายยาได้บ่ <laughs> คันว่าอยากได้ อืม ป๊า
โอ้เกี่ยวกับเกี่ยวได้บ่
ดเจ้าแม่สินการเสือนะเฮ้ยมันบ่ขับไปบ่
บ่ ฉันมามักเสือใหญ่
<laughs>
เออฉันมักเสือน้อย ฉันมามักมันเป็นกระโปรง
แล้วมือไรช่างสิเกี่ยวของเธอน่ะ
ถ้าเรียกบ้งนะถ้าแม่ อันนั้นมันอยากไก่อะไรแหละแต่ว่าเขาบอกภาคเกียวดอกเขามันบดอนดอนงงงงงงดอน
ผู้สิเอาจนมันนั่นผู้ห้าวผู้
อืม
ป้าสาวอาดคืออันนั่นแท้ เห็นหุ่นอยู่บ่ ของเจ้าน่ะก็อยากแดงเลยเนาะในแคมทางน่ะ
ของเฮานะมันคันเลี้ยวแบบนี้นะมันซ้ำนี่แล้วคันเลี้ยวไปไกลไปเนี่ยมันซ้ำเขาก็พีตัวนั้นแล้ว
สาวเอื้อเด้โอ้ยสาวเอื้อเพราะว่าบ่เอื้อเด้ซะ
เลี้ยวแบบนี้นะ
ยังลงวัดลงวัดบ่แม่นเป็นสังฆทานมายก
โอ้ยเขาก็คนวัดคนวาเนาะ
อีหยังเคินคือออกพรรษาก่อนบ้านก่อนเมืองหมู่
เออ
เขาคนวัดคนวาแล้วก็อยู่วัดต่อโอ้ย
คนวัดคนวา
ศีลวัต
เออ
เราเป็นศีลวัต
เกี่ยวบ่ชวนเกี่ยวบ่ยัก ลงวัดตะดึกตะดื่นพุ่นมันจะออกตะวัดได้บ่ ถ้าออกมาแล้วก็ฮ้อนวุ่นๆเลยเลยหั่นน่ะ
แม่นบ่
เออ
อิหยังนะเขาเอิ้นอิหยัง
สละเอาอย่างก็เนาะ
ศีลวัต
สารวัตรศิลวัต
ที่นวัด
ศีลวัตเอื้อ เดี๋ยวเพิ่นก็ได้ขนมมาให้ชูกินขนมวัด
บ่แม่นสารวัตรใด
อืมศีลวัต
ศิลวัต
ที่ละวัดบน
ศีลวัตทะโก
ศิลวัตกับวัดศิลวัต
ที่ละวัดที่ละเวอร์
ไปไว้นายไปไว้นาย ยามมา
โอ้ยบ่ได้มาว่านี่ข้องยังบ่ได้เกี่ยวสิใส่ยาเขาแล้ว
เอออยาก
โอ้
ไปจะได้ก็อยากแต่เต่า
เต่านะครับโพดโพฮอดวุ่นวุ่นอยู่กับข้างพี่กา
ปิดแล้ว บัดนั้นว่าสิเป็นอันกระเทยบอบบางเต่าก็สิบ่เฮ็ด
โอ้ยอัด อัดแต่มือมาแต่บาดเจ้านั้น
ให้มันแตก
ผัดว่าคือเก่า
ฮอดอันว่านี่เนี่ยไก่
เขาตุยๆก็ใกล้เลยนะพี่น้องเอ้ยใกล้สิได้เกี่ยวแล้วจักหน่อย
ขี่ไปมื้อเช้านี้ รถมาฮอดเฮินพอดีตีนได้ดังสวาดรถ
พอดีได้เกี่ยวของเกี่ยวมาลากครึ่งของที่ตุ๋ย
ของเฮานะกันเขาพาเกี่ยวในอีกทิศนึงนี่ก็พ่อเกี่ยวย่านแต่
โอ้ เมื่อวานนี่นะยุ่มดากยุ่มดากนะ
ย่านเขาว่าพ่อเกี่ยวนั่น
มันตกในบ้านนะคำเลยนะยัง
โอ้ยเฮ้ยทางบ้านนั้นทางผู้ชายนะกันเนาะเฮ้ยเนาะ
ในกลางบ้านมันตกนะกัน
เมื่อคืนนี่ลมวือวือคักขนาดเนาะ แล้วพันเบิด
ก็อยากเกี่ยวแต่เด้
มันตกในกลางบ้านนะ
แซงแซงอยู่ เอาก็คิดว่าเจ้าเกี่ยวเข่าได
โอ้ยแต่นี่เอาถ้าอยากเอา
อยู่หนาหนาหอน่ะ
เพิ่น
ยัง
เอาแต่นี้
น่ะกำลังอันขี่รถจอดจอดบ่ได้โอ๊ย
ของไผค่ะ ของค่อยนั่นแล้วอยู่หมองเพื่อนเฮ็ด
แตนบอก ว่าตะกะแตน
เอาแต่นี่พอเชี่ยวจะทำมา
เอาใช้ปากโลดอะมะ
แป้นขี่ม้าหนนะ
อืม
มันกินบ่ได้แป้นขี่ม้า
ตอดกับไปเจ็บได้
อย่าว่าบ่เจ็บเด้อไปเจ็บข่าวบ้านอำเภอบักซักดาจนโซ่
เจ็บ แห้งกะไข่ เอา
ไข่กับไข่ใหญ่อันนี้เหรอ
แปะหรือต่ออ่ะด
ไข่ให้แหละ
แต่อันนี้แล้วหางมันไข่ผูไข่นั่น
ี
เออตอนเองนะ
จนว่ามุกตาก็บ่อยากได้
ให้เห็นบ่ตอดลำไยน่ะบ่ได้กาแตนขี้ม้าตอด ให้เกี่ยวเข่า
ข่อยนะบ่ได้เจ็บหากข่อยไข่กำปั้นในกันก็บ่อยากเข้ากัน
ไข่คือกันนั่นแหละ
ๆเขาเจ้าเขาเจ้ามันเหลืองย่างอยู่เดียว
โอ้ยฉันเลี้ยวแบบนี้นะมันซ้ำในตอนหน้านี่แล้วกว่านี่อีกบ่จักซ้ำนี่แล้ว หากเขาบ่พาเกียดอกคันมันบ่ง่อยต่อตูนผู้
อาจจะมันโตดผมว่าจะได้
อาจนมันดอกเดียว
เกี่ยว
เอาจนมันดอกกูบอก
โดนต่อพอแล้วเขาจะสิพาเกี่ยว
โอ้ยลมๆมาเด้อมื้อนี้เด้
ตำมูเกี่ยวมูบ้านเมืองเขาเกี่ยวมวนมวนนี่เอ
อ
ตามมือ้นี่คือบ่คอยแดดบ่ไหน
ย เขาบอกเกี่ยวเด้อ
ไป ไปอึ้งกึ่งคือมื้อวานนี่ตาย
ฟ้าหมู่บ้านที่สิตาย
คันเฮาหนาวพอดีซ้ำนึงนี่มันจังเกี่ยวมวนคันตูนต่อผู้เด้อ
แน่คือไว้แท้หอดนี่จ้ะ
มาเกี่ยวเขามาเกี่ยวมาล่ามว่านเมื่อผัดนอนฮ้อนกับที่
เอา
ที่บ้า คนพันละเมอเกี่ยวเข่าบ่ฮื้อแนวใด
นอนฮ้อนมันคือไงเจียว
เพิ่นฮ้อนแล้วเพิ่นค้างเพิ่นจะเกี่ยวข้าวฮ้อน
เจ้าคือบ่ถามกับตัวใดตัวใดตัวใดบอกมาเอาพี่ตัวใด
จะ มันบ่เว้า ถามมันก็บ่เว้ามันได้แต่ฮือ ฮืออยู่
เจ้าอย่าพาอย่าพาไปเอาจอกันมิดกันเจ้า
บักกูถามว่าเฮ้ยเป็นอะไร จะอยากเชิงบ่ก็บ่เว้า
มือแรกมืออื่นเด้อมืออื่นที่หกตัวใดตัวใดเจ้าก็เต้นมามิดกับจอมาไว้
ได้อีหยังอันยามเวลานอน หรือว่ามันตกใจมันหันหน้ามาหากูแล้วมันเลอบ่ ว่าเข้าใจคือกัน โอ้ยคือเห็ดปวดท้องอีกแล้วขี้บ่อยอีกเลยได้นี่นะ
เพิ่นจะฝันว่าได้เชิงไม่เที่ยว
<laughs>
แม่มาจ้า
สัมพอมันจังไรขนาดนั้นฟันมันเชิงมาเชียว
กำลังสิเขาเรื่องเขาเข้มเงียบผัดปลูกก่อนครับ
พันได้เชิกมันทีไล่บ่กับมีแห้งแต่ว่าเดี๋ยวพันจนไล่พันแลนนี้ไม่เชี่ยวค่ะเดี๋ยวนะนะ
เมื่อหน้ากูจะจกให้มันดม
ยากเนาะ
ปบไม่เชียว
พันว่าไม่เชี่ยวไล่แล้วคันจุดได้ฮือๆนะ คันได้เชิงมันก็มีแห้งแต่ว่า
ไล่ ไล่กันก็ไล่ลีล้อเดี๋ยวเนาะ แทนที่สิพันเห็นเลข
ก็ว่าแทนที่สิมาบอกเลขเฮา
ซื้อรถเล็กงูเรือมันยังว่ามือนี้
เออกูสิซื้ออยู่หกเก้า
เจ้าแม่สิออกมาเดียวโหยมือนี้
เดี๋ยวโอ้ย เจ้าเก้าหกเก้าเด้อพี่น้องเลขแม่ตุ้ยตุ้ยค่ะ
เจ้ามาแต่ใช้งูเหลือมน่ะ
ซื้อทัน ซื้อทันบ่บุ
โอ้ยคอยก็เป็นอาจารย์เนาะ
โอ้
ก็ได้ต่อเฮ้ย
สิซื้อทันบ่บุมื้อนี้
ก็ไปเรื่อยๆคอยจะบ่ถือ
ว่าสิทาถือกันลอตเตอรี่ผู้
ซื้อไว้ละ ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งซื้อให้ยังกันนะ
ร้อยเช้าไปซื้อไว้ละ
ร้อยสาว
เกี่ยวเขาอยู่กับป่าแตกโคตร
จ้าม่วนเด้อมาไกลเกี่ยวให้นี่ม่วนได้
มีผู้ใดมาเนี่ย
สวัสดีจ้ามื้อนี้ให้ลอกกินเด้อจ้าฮอตพี่
มีเจ้าแม่สินการมาละม่วนเด้อ
สาวตุ๋ยบ่น่ะ
จ้า
แม่นางหงหง
ยังก็
แม่นางหงหง
แม่นางโฮงมาหาเลาะกินเด้อมื้อนี้นะ
มื้อนี้หลายคนพี่น้องมื้อนี้มี
แต่ว่าแขวนี่ยัง
ไปแน่มาเดี๋ยวบ่
แต่ว่าแขวนี่ยังเสมอเด้อเบาออกคือเขาไม่ใหญ่เด้อ
หลายกว่าเมื่อวานนี่อีกพี่น้อง
นางเอานางแหนกระดูกไก่
เมื่อวานแปดคนมื้อนี้เก้า
เศร้ากลัว สาวกว่าคนพี่น้องเป็นประวัติศาสตร์ปีนี้
พุทจ้าเด้อทุกค น
ประวัติศาสตร์เจ้ตุ้ยมา
มื้อนี้บ้าบ้าอ่อยสิต้อนรับเด้อยังน้อน้องหมาบ่น้อ
จ้า
น้องม้าน้องม้าได้อีหอมได้ลูก เขาจะปิ้งอวัยวะเพศ
<laughs>
คอยสิกินเอื้อยมันเถอะ
หมา
กินเอื่อยมา มันได้ลูกจักโต
นี่ ได้ลูกหกโต
มื้อนี้พ้นสิตกเด้อข่อยมานะนาวเด้อทิ้งไผ่โลดมื้อนี้นะ
หนึ่งสองสาม
หนาวแล้วบ่มีลมนี่โยว้าว
หกโต
ฝนตกดีจังเหี่ยวนาวเด้อต้องได้พิงไผ่โลดมื้อแรกนะ
อันนี้ได้ละหกโมงน่ะ
สองสาม
ใครนั่นน่ะซื้อเลขมาหนึ่งหนึ่งหาหนึ่งก็หนึ่ง
สาว สาวคนพี่น้องมือนี่ วัน สาวชีวิต
เช้าบ่มื้อนี้
ไก่ชิวๆแท้เนาะ
น้องหน้ามันนั่นนั่นของเฮานะมันซ้ำนี่แล้วมันกว่าอีกแล้ว
สาวอันนี้
เลยไปเบิ่งแล้วมันออกในอยู่
เล่นทาง
สาวเอสทางบ่ออยพี่น้องเนาะ
บ่อนในนานี่นะ มันออก
ออกก็ออกแต่บอลมันออกนะได้ลุ่มนอกชาตินะมันก็ยังเหี่ยวไปเพื่ออะไรได้ออกก็ออกที่ชุกบ่
เอสสองคน
โอ้
แล้วอยู่ลุ่มจะมันก็ยืนเทโลเทเลนั่นแหละแล้วอยู่ลุ่มมาลีนะก็มีอยู่ขึ้นมาห้องเครื่องกลางนั่นแหละย่างละเครื่องลงแต่ลุ่มนี่นั่น
เปลี่ยนกันกัน ได้ ให้ทุกพันกับพัน แบ่งให้กันให้กันเรียบร้อย
ปั่นกันคนละเครื่อง
แบ่งให้
แต่เสียดาย
ทีมบอย
ลงแต่ลุ่มฮอตเครื่องระเบิด
พี่น้องเอ้ย
พากันไปนั่งพัก
ข้าวน่ะดำหน้าน่ะเดือนหนึ่ง
เนาะ
บ่ดำแล้วพัดบ่ออกข้าวนั่นหน้าตายนั่งงงจุ
แบ่งหน้าที่เลยแบ่ง
ปีหน้า
ตั้งนั้น
ให้เลย
คอยบ่ได้ว่าสิดำคอยสิว่าน
เช้ามานี่ก็ไล่ให้เติมเลยพี่น้องเลย
เอาให้มันแล้วเปลี่ยนข้าว
ให้สิว่านได้ได้คอยก็สิว่าน
ตาแตกทุกส่วนไป
ว่านโลดเฮ็ดห้องพื้นได้ดีเลยครับ
มาริโอเมื่อคืนนี่เป็นจังได เมื่อยอยู่บ่
ไปว่านทั้งคืนแล้วแล้วสักที
จนบ่อยากลุก
ความรู้สึกเป็นจังไดเกี่ยวข้าวไม่เสี่ยวมื้อแรก
ปีหน้านี้ เธอว่านแล้วสักสิว่านไปว่านทั้งคืนแล้วสิว่านไปเบิ่งสูตรก่อน
ผมเพลงอยู่บ่ บ่ ผมเพลงอยู่
ปีหน้านี้หน้าโค้งนี่บ่ว่าบ่ดำเด้อ
ธรรมดาเนาะ จนบ่อยากมา
ไม่ดำก็ดำเด้อ
เกิดขึ้นแล้วขึ้นอีกว่าสิไปยี่ว่ามื้อนี้
ตั้งแต่บริษัทเขาที่ไปยุ่งมันเขาแล้วแหละแป๊บนึง
ไม่แล้วง่ายนะ
ซอยแล้วเหรอซอยแล้ว ออกมาแต่เต่าก็ซอยแล้ว คือว่าสิซักเสือแล้วก็
โอ้ ย
แค่ไปแต่เมื่อวาน
เดี๋ยวว่าพากันไปหาคุดที่รอแล้วบ่ บ่ได้จักร้อยได้บ่ที่รอ
อืมเลย
อ๋อที่รอนะก็อยากได้อยู่อยากได้ให้ร้านนี่เขาขึ้นมาเกี่ยวเข่าเมื่อวานจังเลยเข้าไปช่องแค่มือ
ไผ
เขาอีกที่อยากได้ให้ประโกจี้นั่น
โอ้
พอท่านได้พูดนี่จังมือได้แล้วได้เคยพูดหายุมือหนึ่ง
ก็นั่นแหละเพิ่นผู้อยากได้ให้น้องเพิ่นกะ
นั่นแล้ว หากคุดที่รออยู่โคกอยู่เคียงมันได้เห็นดอกเฮ้ยมันมีแต่ในกล่องหินมีบนมันลายนั่นคนนี้แล้วแค่นี้ไก่อันนี้
อืม
มันที่โคกเราไม่เห็นดอกไก่ไปเข้าถึงล่าง มีมีแต่เท่าไก่นี่
อยากไปอยากจะเจ็บเต็มนี่เลย
มันเอาไปกับไปเท่านี่ละ
ไปใส่รองอีกแล้วมื้อนี้นะเนาะเขาป่ามาใส่รองเนาะ
บ่เมื่อวานก็บ่ได้ใส่
มาหาตากแดดแล้วบ่ได้ใส่ลงใส่รอง
มื้อนี้ก็บ่ได้ใส่เมื่อวานก็บ่ได้ใส่
อบมาเป็นปี
บ่บ่ค่อยโอบอยู่ปีนี้ใครเกิดอันนี้แล้วมัน
มาดำมือเดียว อันนี้เราลืมเสือกันนะเสือกันยาว
ข่อยบ่ ข่อยบ่ได้เคยอบเด้อเกิดมาได้ไงมาข่อยสัญญาข้าวคือเก่าเด้อ
จ้
ข่อยบ่ได้ดำเด้อ
ขยัน
า
ขยันค่อยสิโอบบ่
เออก็ย้อนข่อยสิอบคือซุมเจ้าโธ่
เราสิบ่ดอน
เราจะมาดอนดูบ่
สิบ่ซ้ำผู้อยู่ในห้องแอร์บ่ ฉะนั้นเราได้คนกับเขาให้แตนสอดก็ยังข้าวอยู่ได้
ไปเล่าได้กันว่าแฟนสาว
อืม โอ้ยขี่รถไปเบิ่งต่อในห้วยแดงนั่นตาสิเตรียมอาญาอยู่เพิ่นก็อีมีได้เมื่อวานอยากเต็มตา ไปแล้วตอนแปดถ้ามันบ่มีแล้วมาหอดหอดเตา
ตอนแต่
แปดก็แปดงอน งอนก็งอนตัดผมใหม่
ไปตาไหน
ลุงไอ้
ก็พอแล้ว
ตอนแตดเพิ่น
พวกเห็นว่าโกนละร้อยเป็นพวกคือแดงแดง
ตอนแตดยังวะ
ตอนแจ๊
ตอนแปดยังวะ
ตอนแตดนะ เฮ้ยสิสุดหายแล้วอ่ะ ฮ้อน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 
เฮ้ยเป็นอะไรได้ขึ้นแล้วเฮ้ย
น่าก็ได้คืนแล้วพอได้พักผ่อนเฮ้ยแล้วฮะนี่
เป็นอะไรเฮ้ย
จะได้มาพอดอีกเลยได้นี่
เจ้าเขาก็มาเจ้าก็เป็นแลนบ่
เอาเฮ้ยหมูพาพักกับพักแต่ว่ากับมากะ
เออ
จำคุณเจียนได้
ตัวเขาก็มาตะเกียตะคัน
เขาผู้มาก่อนเขาก็ขึ้นก้อนนะเจ้าผู้มาด้านหลังเจ้าก็ขึ้นพ้นก็มาเฮ้ย
ด่าเขาได้
ตัวก็มาก่อนเองนะเดี๋ยวนี้
เออมาพอสิบนาทีบ่
ทันกันจ้ะ ไปเอาเฟือง คนเฟือง
ลงมาแล้ววะเอ้าซื้อรถคันมาไม่ให้รถบ่
ว่าว่าพึ่งมากหวา
ว่าถ้าจอดอยู่ลูกบ่รถคัน
น่าจะมา
เฟืองให้งัวให้ได้จ้ะ
น้องอยากตื่นนะเฮ้ยหมูข้าว
งัวก็หิวนี่
มาจะมองคืนนี้
โอ้ยมือมันขึ้นบ่ได้มือเด้อน้ำมือเลยจ้ะ
นั่งนั่นแหละอยากเมื่อไว้
มือจะเจ็บ มันปวด
ร่างโค้เกียร์กำลังลงมา
กระเจ้านั่นแหละชวนข่อยเมื่อเฮ้ยจะมาโทษข่อย เจ้าอยากเจ้าก็ขึ้นข่อยก็นั่งเบิ่งโทรศัพท์อยู่
โทษกันละบะ น้องมันคือบ่ได้ให้เรากระสอบบ่เนี่ย
บ่ได้เห็นเขาตกเยอะว่าว่า มันจะตะกะแตะ
โอ้ย
เดี๋ยวเขาข้างซ้ายเดี๋ยวคนปลูกเขาบ่ได้เป็นเด้อ
สุดยอดเด้อมาละเอ้ย งอสิรับเลขบ่คู่เด้มื้อนี้เด้อ
สิงอสินาบเงินบ่เฮ้ย
เออ
สิงอสิถือเลข
<laughs>
เจ้าเงินไปไว้ใส่
คันเฮานี่ละเฮาก็ขึ้นแต่มื้อแลงแล้วเนาะ ขึ้นไปนอนอยู่สวรรค์พู้
แต่อามาตอนนี้เด้อเฮ้ย
สิขึ้นไป
ให้หมู่นับซอยก็ยันเขาขอ
<laughs> นะเอาอีกแล้ว
หกล้านเนาะอีนี่
หกล้านเฮาก็สิได้ติมอยู่บ่
ว่าถือก็คือนอนที่สวรรค์ขวานอนในวัด
ลาวบ่ได้ฮอดหกล้านเด้อ
เหลือห้าล้านปลาย
เฮ้ย ว่าถือก็นอนในวัดขวาบ่ได้เสียค่าห้อง
เอา คันถึกนี่สิฮุบขึ้นมันหมดในทีมงานนั่น
ว่าถือก็นอนในวัดนั่น
กระแจกว่าแต่กลัวเนาะ
ที่ฮุบขึ้นไปเที่ยวงานทรงเฮืออยู่สวรรค์มันเบิดนี่
บ่คอยนะยันเมื่อยยันบ่มีแห้งกินคอยบ่ไปเขาแจกซื้อให้กินได้นี่โลด
<laughs>
ไปแล้วก็ย่าบริ
เออคอยสินั่ง
ไปบ่ไปบ่ได้กิน
เออมันไปแล้วมันท้องเก่าท้องคลอดมันก็เมื่อยแต่ว่าอันนี้คอยสินั่งมันเบ่งเบ่งนี่
ชุดน่ะนะหายใจออกอยู่วะพี่นะ
ออก
เปียกเลยได้
สุดน้องสาวได้เนี่ยน้องสาวเอาให้เลยนะ
น้องสาวตั้ม
น้องสาวหัวเขาอุบไปเหี่ยว
เออ
สุดน้องสาววึงเอาให้เด้อนี่เด้อ
<laughs> นั่นนั่นบ่
เออ
โอ้ยเป็นสนเป็นหางเลยน้ำล้างนั่งประทันล่ะค่ะ ไปไปขออนุญาตพักผ่อนน้ำเพิ่นจะก็เฮ้ยแล้วให้แล้วขอขอพักผ่อนกันเด้อ
โอ้ยอย่าพักมันเจ้านี่พ้นที่ตกมันนาวนี่ขึ้นได้นี่
มาก็มาที่ใต้หัวโค้งมานั่งพัก
อยากพักเด้อขอยอยากเจ้าอยากขึ้นยันพ้นตกค่ำตอนบ่ายมันหนาวเด้อ
ขอบนั่งพักแน่ก็บ่ได้บ่กินน้ำกันไหน เห็นว่าก็ได้ ได้ไม่ใหญ่มื้อนี้
มาเข้ามาต่อสาใจเจ้าเจ้าเนาะ บ่แม่นหน้าเฮา
เบิ่งแน่นางข่าวจนหน้าเรื่องจะรอดเดี๋ยวมันได้กินข้าวเช้าอยู่บ่นี่นะ
ข้าวเช้าก็บ่ให้กูกินเบิ่ง
ผู้อีหยังคือเฮ็ดนั่นน่ะ อีหยังคือเป็นนั่นน่ะกว่า
ให้บ้านเฮามาซอยเฮ็ดจะปี
มึงมึงผัดมานอนมึงบ่ละอายเขาบ่มึงคือบ่เมื่อ
คู่หน้าร้าน
<laughs> เอากูหน้าด้านเนี่ยขนาดนั้นมึงก็อย่าว่ามึงก็ด้านต่อไปซะ
กะเพราที่นอจุเนี่ยบ่คือกัน
บ่เคย
คนมาซอยตัวเองป้าป้าให้ทุกคนมาซอยนะป้าป้า
เด้น่ะยืนชึ่งเลยเด้เพิ่นน่ะยืนชึ่งเลยเด้น่ะ
อ้าย
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งบัดเพิ่นบ่ถือเลขมื้อนี้นะหากกูน่ะสิถือกูสิให้มึงนับนำอยู่หากบ่ได้ให้ได้เงิน กูสิให้มึงนับซอยอยู่
จ้า กูก็ซื้อคือกัน
เออนั่นบ่
กูก็ซื้อคือกัน
ฝันดีอยู่บ่
กูบ่ได้ฝัน
คิดเอา
กูซื้อลูกอีหอม
เออเรียกมาเนาะแม่เห็นได้มื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย
กูซื้อลูกอีหอม
สิบเอ็ด ห้าเอ็ด เก้าเอ็ดไปเลย ข้าวหอมจอมสน ว้ายแต่ว่ามื้อนี้คนงานหลายเด้อเป็นสาวเด้อจ้า
ไปสิว่าให้แต่เช้า
แต่มื้อนี้ยิงแหล่ไปทางไหนยิงแหล่บ่มานะจ้า
นี่แหละพาแม่ไปหาหมอ
อ๋อ ย่านเฮ็ดหยังก็ซื้อลาดไว้มันหมดนะเฮ้ยตัวใดมันสิขึ้นว่ามันสิออกนะ ลายก็สิเป็นหยังเฮาลาดไว้แล้วมันก็บ่ออก <laughs> เฮาซื้อลาดหน้าลาดหลังไว้โลด
มันก็ไม่ออกตัวเก้าเนาะ
อืม สูนะคะมื้อนี้นะอ้า จะนำเงินล้านกับมื้อนี้แหละอือพอแต่เกิดบ่ได้คอยซื้อลอตเตอรี่เป็นปีเลยผัดสิมาซื้อมื้อนี้นึงมื้อเดียวผัดถือซะโอ้ย มีความสุขนี่
หกล้านบ่
ก็สิบ่ได้มาเกี่ยวข้าวบาดนี้นะเฮ็ดหยังก็ได้นับตั้งแต่ นับตั้งแต่อีหยังก็สิจ้างมันหมดนี่ เออ นับแต่นั่งข่าวเป่าไฟก็สิจ้างคนมันเฮ็ดให้ทุกสิ่งอย่างเราเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มันขี้ข้านกินก็สิให้เขาป้อนผู้บาทนี่มึง
ถ้ามาเบิดหกล้านเจ้ากูก็บ่เฮ็ดเวียก
ไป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 เกี่ยวข่าวต่ออีกแล้วกันพี่น้องครับแต่ว่าสิเก็บภาพจากกันไว้สนิทกันตอนเช้าเนาะพี่น้องอืม คันเว้านางร้ายนะกับบ่ได้เนาะเจ้าของหน้าเพิ่นซ้อม
เงียนไปเฮ้ย
ซ้อมล้อมป่อมปีก
เงียนเพียงของหน้านั่น
เออ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วจนลูกจนพออยากได้พี่น้องเอ้ยขอบคุ้มคุ้มคุ้มเอาได้เฮ้ยเกี่ยวได้เกี่ยวได้อือ
ได้ขยันจะบ่แล้ว
เออยันบ่แล้วเฮ็ดอะไรซะ
มาช่วยสิ
อืม อืมมื้อนี้เกี่ยวหลายๆแล้วก็มันก็มาห้ำลายและเมื่อวานนี่มันอยากมาเลยเด้มันสัญญาณเตือนบอกเลยหากบ่ฟังเฮ็ดอะไรซะ
จะไปตัดที่ตารางบ่
อืมมื้อนี้แหกอ้าวเด้น่ะบ่ได้มีลมเด้อเขามาสิตกใส่วันศีลนี่เนาะออกพรรษาเฮ้ย
เจ้าก็
อ่ะก็แล้วแต่เพิ่นดอกบัดนั้นจังไปโต้งเอายุบโต้งผู้พี่น้องบ่เออยูรีพุ่นละโอเคพี่น้องติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันจ้าไปจังได้กะคันเปรนก็เป็นกำลังใจให้นางอย่าให้มันมากก็แล้วกัน <laughs> วันนี้ก็รวยค่ะสี่โมงฮู้เรื่องค่ะ
ฮ้อนเด้อ